สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตราคารับซื้อสินค้าเกษตรกันเช่นเคยนะครับ ประจำวันที่ 23 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับ เริ่มจากราคาขายส่งพืชไร่นะครับ ประจำวันที่ 23 ถึง 25 มีนาคมนะครับ 2565 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะครับ มีการรับซื้ออยู่ที่ 67.74 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เพิ่มขึ้น 20 สตางค์นะครับ อ้างอิงตลาดกลางสงขลานะครับ ถือว่าราคายัง แนวโน้มสูงขึ้นอยู่นะครับ สำหรับผลปาล์มตลายนะครับ คุณภาพน้ำมัน 18% นะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 9.2 ถึง 10.10 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้น 30 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าราคายังสูงต่อเนื่องนะครับสำหรับมันสำปะหลังสดนะครับ เพิ่มขึ้น 20 สตางค์นะครับ ตอนนี้รับซื้ออยู่ที่ 2.60 ถึง 2.85 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ รับซื้อกันอยู่ที่ 12.73 ถึง 12.85 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เพิ่มขึ้น 30 สตางค์นะครับสำหรับมะพร้าวปอกเปลือกนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 15 ถึง 17 บาทต่อผลนะครับ ข้าวเปลือกนาปีพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 8,300 ถึง 8,400 บาทนะครับ เช่นเดิมนะครับ ต่อไปเป็นราคา หมวดพืชอาหารบ้างนะครับ ประจำวันที่ 23 ถึง 25 มีนาคมนะครับ กระเทียมแห้งมัดจุกหัวใหญ่นะครับ ราคายังนิ่งอยู่ที่ 60 ถึง 74 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับหอมแดงภาคเหนือมัดจุกหัวใหญ่นะครับ ราคาลดลงเยอะเลยนะครับ 35 บาทนะครับ ตอนนี้รับซื้อกันอยู่ที่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับพริกขี้หนูแห้งนะครับ อยู่ที่ 130 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับหมวดเนื้อสัตว์นะครับ สุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มนะครับ รับซื้อกันอยู่ที่ 88 ถึง 89 บาทต่อกิโลกรัม ไก่มีชีวิตทั่วไปนะครับ ราคารับซื้อกันอยู่ที่ 38 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับไข่ไก่นะแหล่งผลิตนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ราคาก็ยังทรงอยู่ที่ 3.20 บาทต่อฟองนะครับ ต่อไปเป็นราคาผักใบประจำวันที่ 23 ถึง 25 มีนาบ้านนะครับ ผักคะน้าต้นนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เพิ่มขึ้น 4 บาทนะครับ ผักบุ้งนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ลดลง 2 บาท ผักกวางตุ้งนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 10 ถึง 14 บาทนะครับ ลดลง 1 บาท ผัก กาดขาวนะครับ อยู่ที่ 25 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ลดลง 5 บาทสำหรับกะหล่ำปลีแต่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เพิ่มขึ้น 5 บาท มะเขือเทศสีดานะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 14 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 25 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับแตงกวาอ่อนนะครับ ลดลง 2 บาท รับซื้ออยู่ที่ 8 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักชีไทยนะครับ ราคาร่วงลงมา 20 บาทนะครับ รับซื้ออยู่ที่ 180 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม สำหรับต้นหอมนะครับลดลง 20 บาทเช่นกันนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 40 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับสำหรับพริกขี้หนูแดงจินดานะครับ ราคารับซื้อเพิ่มขึ้น 5 บาทนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเป็นราคาผลไม้นะครับ รับซื้อทุเรียนหมอนทองเบอร์ใหญ่ราคาเดิมนะครับ 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม ทุเรียนหมอนทองเบอร์กลางก็ราคายังสูงเช่นเดิมนะครับ 160 ถึง 170 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ใหญ่นะครับ ราคาอยู่ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับฝรั่งกิมจูเบอร์ใหญ่ราคาอยู่ที่ 23 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัมนะลดลง 2 บาทนะครับ แตงโมกินรีเบอร์ใหญ่นะครับ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัมส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ 6 เบอร์ 7 ก็ อยู่ที่ 33 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเป็นราคารับซื้อสินค้าเกษตรหน้าโรงงานนะครับ ประจำวันที่ 23 ถึง 25 บ้านนะครับมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับยังราคานิ่งอยู่ที่ 5-6 บาทต่อกิโลกรัมนะครับขนุนอ่อนนะครับเข้าโรงงานอยู่ที่ 6-7 บาทต่อกิโลกรัมนะครับหัวปลีราคาอยู่ที่ 7-9 บาทต่อกิโลกรัมนะครับมะพร้าวขาวราคาลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 38-40 บาทต่อกิโลกรัมเช่นเดิมนะครับสำหรับมะละกอเข้าโรงงานนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 17-18 บาทต่อกิโลกรัม สับปะรดโรงงานนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ 7-7 บาท 20 สตางค์นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้นะครับคิดว่าข้อมูลก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับ เพื่อจะนำไปใช้ในการวางแผนปลูกพืชนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ